เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้เกิดอุบัติเหตุครับเมื่อหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับถึงกับร้องไห้แล้วก็กราบขอโทษเหยื่อนะครับหลังที่ขับรถเก๋งเนี่ยชนกับรถจักรยานยนต์เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงสามรายนะครับแม่ถึงกับสาบานเลยว่าจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.พระนครศรีอยุธยาครับได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุครับมีรถยนต์เนี่ยชนกับจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยหลายรายในที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนนะครับ โรจนะนะครับขาออกก่อนที่จะขึ้นสะพานต่างระดับอยุธยาในตำบลนะครับเขาเรียกว่าคลองสวนพลูนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้รีบรุดไปทำการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยได้พบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนทั้งหมดสามรายเป็นชายหนึ่งรายอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์และก็ยังมีผู้หญิงนะครับอีกสองคนที่ซ้อนท้ายกันมาได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดครับกระเด็นเนี่ยกระจายกันไปคนละทิศละทางเลยทีเดียวส่วนอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหญิงเนี่ยต้องบอกว่าหมดสติขาขวาเนี่ยเกือบขาดนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจึงได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะประสานกับแพทย์ทีมฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะครับใกล้ๆกันนะครับก็ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพเนี่ยพังยับเยินนะครับห่างออกไปประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยก็พบรถเก๋งโตโยต้ายาริสนะครับสีขาวในสภาพเนี่ยหงายท้องนะครับแล้วก็ไปชนกับตอหม้อใต้สะพานกลับรถนะครับในสภาพยับเยินเช่นกันนะครับโดยคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยทราบชื่อต่อมาก็คือนายพานุนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งยังอยู่ในอาการนั่งคุกเข่าและก็ยกมือไหว้ก้มกราบขอโทษผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับพูดด้วยน้ำตาว่าอย่างนี้ครับว่าจะขอเลิกกินเหล้าเนี่ยตลอดชีวิตแล้วก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยปลอดภัยนะครับจากการสอบสวนสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังนะครับรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์ที่เขาซ้อนสามกันมาเนี่ยโดยเห็นว่ารถเก๋งเนี่ยกำลังขับขึ้นสะพานก่อนที่จะพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์อย่างแรงทำให้รถทั้งสองคันเนี่ยกระเด็นไปชนกับขอบสะพานก่อนที่จะร่วงลงไปด้านล่างนะครับรถเก๋งเนี่ยถึงกับพลิกคว่ำนะครับส่วนรถจักรยานยนต์ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกระเด็นไปตกในพงหญ้าพนักงานสอบสวนจึงทำการบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะเชิญตัวนายพานุพงศ์มาทำการสอบปากคำที่สภ.
พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ส่งตัวเนี่ยนายพานุนะครับนายพานุเนี่ยทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเพื่อพิจารณาในการแจ้งข้อกล่าวหาและก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าหนุ่มนะนายพานุอายุ ยี่สิบสี่ ปีเขายอมรับเลยว่าเมาแล้วขับนะครับสุดท้ายถึงกับสาบานเลยว่าจะเลิกดื่มเหล้าตลอดชีวิตไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ไหว้ไหว้เขาเพื่อ ให้เขาปลอดภัยใช่ป่ะอ๋อ สำนึกผิดไหม อ๋อครับผม
ผมจะเลิกกินตลอดชีวิต ผมจะเลิก
อ่า
เออแล้วผมก็ขับขับมาใช่ไหมแล้วผมเห็นผู้หญิงนอนตรงเนี้ย อ่าแล้วแล้วผมผมเลยจอดแล้วก็เลยโทรตามกู้ภัย
อ๋อแล้วรถยนต์ที่ขับมาเนี่ยเขามาจากทางไหน
ใช่ใช่พี่ น่าจะเลนเดียวกันเนี่ยพี่ชน
มาเลนเนี้ยนะ
ใช่พี่ชนแล้วน่าจะลงลงลงเออลงไปนู่นเลยทั้งสองเลยพี่
อ๋อลงมานู่นเลยใช่ไหมอ๋อ แล้วหนูก็
มอเตอร์ไซค์อะ
น้องน้องก็เลยแจ้งกู้ภัย
ใช่ใช่ใช่พี่
อ๋อบาดเจ็บกี่คนในเบื้องต้นเนี่ยที่เราเห็นอ่ะ
ทีแรกก็เห็นแค่คนนี้แล้วก็ผู้ชายใช่ป่ะแล้วผมผมเพิ่งมาเห็นผู้หญิงตอนกู้ภัยมาเนี่ยพี่
อ่า อ๋อโอเคครับครับผม
ใช่ครับ
ชนแบบแรงเลยใช่ไหม
น่าจะแรงอ่ะพี่แรงจนแบบอ่ะวิ่งมาเลนนี้เลนเดียวอ่ะพี่จนลงไปเลนนั้น
อ่า ลงมานู่นเลยใช่ป่ะอ๋อโอเคครับครับผม
ใช่ใช่พี่ ครับผม
เราตอนตอนนั้นเราเห็นยังไงเหตุการณ์
เออผมขี่ผมขี่ผมขี่ออกมาดูครับ
ครับ
แล้วก็เห็นเอ่อมอเตอร์ไซค์ก่อน แล้วก็เลยพอเห็นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บก็เลยหาคนว่าคนอยู่ไหน
อ่า
ก็เห็นเป็นผู้หญิงกับผู้ชายครับผมนอนอยู่ในป่า
อืม อืม ครับ
ครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งนอนอยู่ข้างบนถนน แล้วก็เนี่ยเขาเหิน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 มาจากข้างบน
อืม อ๋อ
เหินจากข้างบน
ก็คือเหมือนกับว่ารถเขามาทางเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับผมมาทางเดียวกัน
มาทางเดียวกันเลย
มาทางแถบข้างบน
ดังไหมครับตอนนั้นเสียงดังไหมดังสนั่นเลยเหรอ
ดังครับดังสนั่นเลยเพราะว่าผมนั่งอยู่ที่ร้านนี้
แล้วพอเราเห็นคนเจ็บแล้วเราเราทำยังไง
ก็ก็ให้ให้ให้เขาโทรโทรหากู้ภัยครับหาครับผมให้โทรหากู้ภัย
อ๋อแต่เราอยากจะช่วยคนเจ็บอะนะ
ใช่ผมจะช่วยไม่ได้เพราะว่ากลัวกลัวเป็นไร <laughs> กลัว
อ๋อครับผม เออโอเค
เห็นขากระดูกเขา
แล้วครับ
นะครับก็ขอให้หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับที่ก่อเหตุเมาแล้วขับนะครับถ้าเกิดสำนึกผิดนะครับก็แหมถึงกับสาบกสาบานเลยว่าจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตครับ